สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random ไพ่เล่าเรื่องยังไม่มีหัวข้อนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันก่อนแล้วค่อยมาตั้งหัวข้อกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าพลังงานในคลิปนี้ไพ่จะเล่าเรื่องอะไรเกี่ยวข้องกับความรักของคุณกับเขานะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random พลังงานการอ่านไพ่อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แล้วก็พลังงานการอ่านไพ่อาจจะมีสลับสับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณแล้วก็เขานะคะ ให้เพื่อนๆรับฟังเอาแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกลับไป ถ้ารับฟังแล้วไม่สบายใจไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องเอาไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องเป็นค่าครูให้แม่หมอสามารถกด Super Thanks หรือกดคำว่าขอบคุณใต้คลิปได้นะคะ มาเรามาดูกันนะ The Wheel of Fortune โอ้ไพ่ขึ้นมาใบแรกเป็นไพ่ที่ดี เป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันก่อนแล้วค่อยมาอ่านกันนะคะ สองถ้วย อู้ ดีมากๆเลยนะคะ The Sun โอ้ ไพ่ขึ้นมา3ใบนี่อะไรจะดีเลิศเลอ perfect ขนาดนี้นะคะ แปดไม้เท้า หกดาบ ไพ่ขึ้นมาดีมากๆเลยนะคะ แต่ละใบแต่ละใบเป็นไพ่ที่ดีทั้งหมดเลยนะคะ ดูตามหน้าไพ่นี้แล้ว คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ดวงชะตาฟ้าเปิด ให้คุณพบเจอรักแท้นะคะสองถ้วยแล้วก็ The Sun คือรักแท้ คู่แท้ของคุณ คู่พรหมลิขิตที่คุณกับเขาจะได้พบได้เจอกัน คุณจะได้พบได้เจอคนคนนี้แบบกระทันหัน แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ บางคนคุณกับเขาอยู่ห่างเหินห่างไกลกัน หรือบางคนคนคนนี้ของคุณอาจจะเป็นคนต่างชาติ ต่างภาษาต่างวัฒนธรรม คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีความโดดเด่นดูดี อาจจะเป็นคนที่มีหน้ามีตาทางสังคม เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวย ถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อ ดูดีโดดเด่น เขามีชีวิตที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีชีวิตที่ดีเขาเป็น The Sun สองถ้วยคือไพ่แห่งความเป็นคู่แท้รักแท้ คู่พรหมลิขิตที่คุณกับเขาจะได้พบได้เจอกัน เมื่อคุณกับเขาได้พบได้เจอกันให้คุณสังเกตได้เลยนะว่าคุณกับเขาอ่ะเพิ่งรู้จักกันแต่รู้สึกคุ้นเคยเหลือเกินนะคะ มีความผูกพันเหลือเกิน ไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้มาก่อนนะคะ คุณกับเขาต่างคนต่างก็เจอคนมา แต่ไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้มาก่อน คุณกับเขาจะรู้สึกเหมือนกันเลยนะคะ เมื่อคนคนนี้เขาเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ คุณน่ะจะเป็นผู้ถูกรักจากเขาอย่างมากมาย เขาจะมีคุณอยู่ในหัวใจของเขาเพียงคนเดียว ทำอะไรเขาจะนึกถึงคุณเป็นคนแรก คอยให้กำลังใจคุณ ให้คำปรึกษาคุณ และเขาก็ภูมิใจที่มีคุณอยู่ในชีวิต เขาจะเข้ามาจับมือคุณไว้แน่นๆ เขาจะทำให้คุณรู้ว่าคุณคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเขา เขาพร้อมที่จะเข้ามาลงเรือลำเดียวกับคุณ พร้อมที่จะอยู่กับคุณเป็นครอบครัว พายเรือให้คุณนั่ง พยายามในความสัมพันธ์นี้ให้ความรักของคุณกับเขาถึงฝั่งฝันไปพร้อมๆกันนะคะ หรือบางคน คนคนนี้ของคุณอาจจะเป็นคนไทยแล้วก็ได้ ที่อยู่ต่างอำเภอต่างตำบลหรือต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็เป็นไปได้นะคะ คนคนนี้ก็อาจจะเกิดในธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุลมตุลกุมเมถุน แล้วก็คนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพุธ คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันจันทร์นะคะ 6 เหรียญ โอ้ ดวงชะตาฟ้าเปิดให้คุณพบเจอรักแท้คู่แท้ คู่พรหมลิขิต คนคนนี้เขาเป็นคนที่ใจดี มีเมตตากรุณา ชอบให้ทาน ชอบไหว้พระสวดมนต์ด้วยก็เป็นไปได้คนคนนี้นะ ชอบช่วยเหลือคน เห็นใครที่ตกทุกข์ได้ยาก ลำบาก คนคนนี้เขาชอบช่วยเหลือ เป็นคนที่ใจบุญนะคะ เขาจะเข้ามาเป็นพ่อเจ้าบุญทุ่มให้กับคุณ ทุ่มเงินทุ่มทองทุ่มเวลา ทุ่มความยุติธรรมทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เป็นสิ่งที่ดีๆ คนคนนี้เขาจะเข้ามาทุ่มเทให้กับคุณนะคะ ราชาถือไม้เท้า คนคนนี้เขาเป็นคนที่ขยัน มีภาวะเป็นผู้นำ จิตใจดี จิตใจบุญกุศล คนคนนี้นะ และเขาเป็นคนที่รักคนยากด้วยนะคะ เพราะราชาถือไม้เท้าคือแนวคิดของเขาอ่ะ เขาคิดว่าเขาอยากจะให้ชีวิตของเขามีความสำเร็จในเรื่องของการงาน มีความสำเร็จในเรื่องของการเงินนะคะ เมื่อเขามีชีวิตที่มีความมั่นคงในเรื่องของการงาน มีความมั่นคงในเรื่องของการเงิน เขาคิดว่าความรักค่อยมีนะคะ เพราะคนคนนี้ความรู้สึกนึกคิดของเขา เขาอยากจะได้ความรักที่เป็นคู่แท้รักแท้ของเขา เขาจึงมาโฟกัสเรื่องการงาน แล้วก็ทำบุญไปด้วยสร้างบุญสร้างบารมีไปด้วย หาเงินเก็บเงินนะคะ และเขาก็รอคอยความรักแท้ของเขาอยู่ตอนนี้ เขาจะได้พบได้เจอแล้วก็คือคุณเห็นไหมสองถ้วยขึ้นแล้วนะคะ คุณจะได้พบได้เจอคนคนนี้แบบกระทันหันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ หนึ่งดาบ โอ้ เห็นไหมคนคนนี้เขาเป็นคนที่รักคนยากนะคะ หัวใจของเขาเข้มแข็งแข็งแกร่ง เหมือนเขาอาจจะเคยผ่านในเรื่องของความรักมาแล้วคนคนนี้นะคะ หรือเขาอาจจะเคยผ่านในเรื่องของการเลิกลาหย่าร้างมาก่อนก็ได้นะ หรือถ้าเขาไม่เคยผ่านในเรื่องของการเลิกลาหย่าร้าง เขาอาจจะเคย ผิดหวังและก็เสียใจในเรื่องของความรักมา จึงทำให้หัวใจของเขาในตอนนี้มีความเข้มแข็งแข็งแกร่งในเรื่องของความรัก ไม่ได้รักใครง่ายๆนะ คนคนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์เดอะซัน แต่เขาก็มีลิมิตของเขา เป็นคนที่มองคนออกดูคนเป็น นะคะ เพราะว่าในจิตใจของเขาสว่างโล่ เขารู้นะคะว่าใครที่เข้ามาในชีวิตของเขาแล้ว มาล้อเล่นกับความรู้สึกของเขา ใครที่เขามาจริงจังจริงใจกับเขาเขารู้ นะคะ เขาจึงเปิดใจให้กับคนยาก และเขาก็มองดูว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของเขาแต่ละคนที่ผ่านมา ไม่ได้มาจริงจังกับเขานะคะ จึงทำให้เขามาโฟกัสในเรื่องของการงาน โฟกัสในการที่หาเงินเก็บเงินแล้วก็สร้างบุญสร้างบารมีไปด้วย Chariot โอ้ บางคนก็จะเป็นคนต่างชาติจริงๆนะ ทางไกลเห็นไหม แปดไม้เท้าแล้วก็ Chariot เข้ามาขยายกันนะคะ คุณกับเขาแตกต่างกันนะ บางคนแตกต่างในเรื่องอายุ เขาอายุน้อยกว่าคุณมากๆ หรือคุณก็ได้ที่อายุน้อยกว่าเขา ไพ่อาจจะสลับสับฝั่งก็ได้นะคะ คุณกับเขาเป็นคู่กัน เป็นรักแท้ของกันและกัน ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะแตกต่างกันมากแค่ไหนก็ตาม นะคะ เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะเข้ามาปรับตัวเข้าหาคุณ เขาจะทำให้ความแตกต่างในครั้งนี้เป็นความแตกต่างที่ลงตัว เดินเคียงข้างกัน เดินร่วมทางร่วมชีวิตไปด้วยกัน อยู่เคียงข้างกันตลอดไปอย่างสบายๆนะคะ 8เหรียญ โอ้ เห็นไหมคนคนนี้ เขาจะเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณนะคะ มาคอยให้กำลังใจให้คำปรึกษาคุณเห็นไหม คุณทำอะไรคุณไม่เข้าใจ คุณก็ปรึกษาหารือเขา เขาก็จะคอย ให้คำปรึกษากับคุณ เขาก็เช่นกัน เมื่อเขาทำอะไรเขาไม่เข้าใจ คุณก็จะให้คำแนะนำคำปรึกษาเขา นะคะ คุณกับเขาจะเข้ามาดูแลเอาใจใส่กันและกัน ทำให้ความรักในครั้งนี้ เป็นความรักที่มีความหนักแน่นมั่นคงอยู่เคียงข้างกันและกันตลอดไปจนถึงแก่เฒ่านะคะ บางคนคุณจะพบเจอคนรักของคุณคนนี้ จากการสื่อสารโลกออนไลน์นะคะ เห็นไหม แปดไม้เท้าแล้วก็ The Wheel of Fortune ขึ้นมานะ หรือบางคนคุณได้พบแล้วนะตอนนี้ นะคะกำลังจะศึกษาดูใจกันอยู่กำลังจะพูดจะคุยกันอยู่ในตอนนี้นะคะเพราะไพ่แห่งการพูดคุยขึ้นมา แปดไม้เท้านะคะ สามถ้วย คนคนนี้เมื่อเขาเห็นคุณแล้วเขารักคุณ เขาคิดว่าคุณนี่แหละ คือคู่ของเขา คือความรักแท้ของเขา นะคะ เพราะพลังงานของความรักแท้ของคู่แท้ เมื่อได้พบได้เจอกันแล้วคุณกับเขาอ่ะ จะมีหัวใจที่แบบว่า ได้พูดได้คุยกับคนคนนี้แล้วอ่ะ รู้สึกว่ามันราบรื่น สบายใจ และก็มีความปลอดภัยนะคะ ไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้มาก่อนเลย อะไรประมาณนี้นะคะ คนคนนี้เมื่อเขาเห็นคุณแล้วนะ เขารักคุณ เขาคิดว่าคุณนี่แหละ คือความสุขของเขา เมื่อเขาได้พูดได้คุยกับคุณแล้วเขามีความสุข จึงทำให้เขาไม่ปล่อยคุณ อยากจะได้คุณไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา เขาจะเข้ามาให้ความชัดเจนกับคุณ เห็นไหม สามถ้วยแล้วก็หนึ่งดาบนะคะ เขาจะไม่มีอะไรปิดบังคุณ เขาจะพาคุณออกงาน พาคุณไปพบปะผู้หลักผู้ใหญ่ พาคุณไปพบปะเพื่อนฝูงเขา พาคุณไปออกสังคมของเขา ให้ทุกคนได้รับรู้ว่าคุณนี่แหละคือ ผู้หญิงหรือผู้ชายที่จะเข้ามาเป็นแฟนเขา ที่จะเข้ามาเป็นคู่ครองคู่ชีวิตของเขา เป็นแม่ของลูกเขา เป็นพ่อของลูกเขา ที่จะอยู่เคียงข้างเขาไปตลอดชีวิต นะคะ หนึ่งถ้วย โอ้ เห็นไหมนะคะ คนคนนี้เมื่อเขาเห็นคุณแล้วเขารักคุณมาก อยากจะพูด อยากจะคุยกับคุณอยู่ตลอดเวลา นะคะ เขาก็เหมือนเจ้านกตัวนี้เห็นไหม อยู่บนศีรษะของคุณ เจ้านกตัวนี้เป็นนกสีขาว เป็นนกที่แบบว่า เขาเป็นคนที่เติบโตตื่นรู้แล้วนะ นะคะ เมื่อเขาเห็นคุณแล้วนะ เขาส่องเขามองคุณอยู่ตลอดเวลา อยากจะพูด อยากจะคุยกับคุณอยู่ตลอดเวลา นี่เขารักคุณ เขาอยากจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณ คนคนนี้ จิตวิญญาณของเขาบอกเขาเสมอว่า คุณนี่แหละ คือคนที่เป็นรักแท้ คู่แท้ของเขา คู่พรหมลิขิต ให้คุณกับเขาได้มาพบมาเจอกันได้มารักกันนะคะ เห็นไหม เดี๋ยว Wheel of Fortune ขึ้นมาใบแรกนะ คู่พรหมลิขิต เมื่อถึงเวลาคุณกับเขาจะได้พบได้เจอกัน และจะได้มารักกัน บางคนก็ถึงเวลาแล้ว ตอนนี้คุณกับเขากำลังจะศึกษาดูใจกันอยู่ พูดคุยกันอยู่ตอนนี้นะคะ บางคนถ้าคุณยังไม่ได้พบคนคนนี้ คุณจะได้พบเขาคนนี้แบบกระทันหัน แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ บางคนก็อาจจะพบเจอคนคนนี้จากการสื่อสารโลกออนไลน์ เขาอาจจะทักมาคุยมาจีบคุณแบบกระทันหันก็ได้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะพบ รักแท้ของคนคนคนนี้จากเพื่อนร่วมงานพัฒนามาเป็นแฟนก็ได้นะคะ หรือบางคนคุณก็อาจจะพบเจอคนคนนี้ จากการที่คุณเดินทางไปทำบุญก็ได้นะ ไปสร้างบุญสร้างบารมี และคุณก็ไปพบเจอคนรักของคุณคนนี้ รักแท้ของคุณแบบกระทันหัน แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะคะ เจ็ดถ้วย โอ้ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ The Sun แล้วก็เจ็ดถ้วยขึ้นมานะคะ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แต่เขาเป็นคนที่รักคนยากนะ มีคนที่จะเข้ามาหาเขาเยอะแยะมากมาย ที่จะเข้ามาในชีวิตของเขานะคะ แต่เขามองดูแล้วว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของเขาอะ ไม่ได้มาจริงจังกับเขาไม่ได้มารักเขาจริงจังจริงใจเลยสักคนนะคะ จึงทำให้เขาไม่ได้สนใจใครเลย คนที่เข้ามาหาเขานะ เขาได้แต่ส่องแต่มองดูคนที่จะเข้ามาเป็นคู่แท้รักแท้ของเขา เขาส่องเขามองอยู่ตลอดเวลาเขาก็ไม่เจอจนกระทั่งได้มาเจอคุณสองถ้วยเห็นไหม เมื่อเขาเจอคุณแล้วนะเขาชัดเจนเขามั่นใจในตัวของเขาเลยนะคะว่า คุณนี่แหละ คุณนี่แหละใช่เลยที่จะเข้ามาเป็นความรักแท้ของเขา ที่จะอยู่เคียงข้างเขาไปตลอดชีวิต นะคะ สี่ไม้เท้า โอ้ เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณ มาพูดมาคุยกับคุณศึกษาดูใจกับคุณได้ไปสักพักหนึ่ง เขาอาจจะมาพูดมาคุยกับคุณถึงเรื่องการแต่งงาน ขอคุณแต่งงาน มาลงหลักปักฐานอยู่ที่บ้านคุณอำเภอคุณตำบลคุณจังหวัดคุณเข้ามาอยู่กับคุณก็ได้นะ หรือ เขาจะพูดจะคุยกับคุณเลยนะคะว่าให้คุณย้ายไปอยู่กับเขาไปลงหลักปักฐานอยู่ที่ประเทศเขาก็เป็นไปได้นะคะ Temperance คนคนนี้เขาจะเข้ามามีความรักที่มีการเติมเต็มให้กับคุณเห็นไหม เขาจะไม่ให้คุณให้เขาอยู่ฝ่ายเดียวแน่นอนคนคนนี้นะ เขาจะมีความรักมีการเติมเต็มให้กับคุณ คุณก็จะคอยเติมเต็มให้กับเขานะคะ คุณกับเขาอ่ะจะมีความรักที่มีการเติมเต็มให้แก่กันและกัน จะไม่ปล่อยให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องมีความอ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดายอย่างเด็ดขาด นะคะ ความรักสมดุล ความรักสมบูรณ์แบบความรักที่เขาจะเข้ามารักคุณ มีความรักที่ไร้เงื่อนไขกับคุณ ความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุด คุณจะอยู่ในหัวใจของเขาเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นะคะ เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ เข้ามาทำให้คุณมีความสุขสบายนะคะ เขาอาจจะอยู่ในธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนรวยนะคะ The Sun Wheel of Fortune แล้วก็หนึ่งเหรียญขึ้นมา เขาเป็นคนที่มีเงิน เขามีมรดกทรัพย์สินเงินทอง เขาจะเข้ามาเปย์มาดูแลมา support คุณเจ็ดถ้วยแล้วก็หนึ่งเหรียญเห็นไหม เขาจะเข้ามาเปย์คุณ เขาจะเข้ามาทำให้คุณสุขสบายนะคะ ถือเหรียญมาอย่างใหญ่ เขาจะเข้ามาขอคุณแต่งงาน อยู่กับคุณเป็นทองแผ่นเดียวกับคุณ อยู่กับคุณอย่างมีความมั่นคงนะคะ Magician คนคนนี้ก็เป็นคนที่ฉลาด นะคะ เขาเป็นคนที่มีความคิดมีสติปัญญาดี ความคิดสร้างสรรค์ คนคนนี้เขาไม่ได้รักใครง่ายๆ คนที่เขารักจะต้องเป็นคนที่เขาเลือกเองเท่านั้น เห็นไหมมือข้างนี้เขาถือไม้เท้าแล้วก็มีแสงสว่าง คนที่จะเข้ามาเป็นคนรักของเขา เขาจะต้องเป็นคนที่เลือกเองเท่านั้น และตอนนี้เขาเลือกคุณ เขาพร้อมที่จะเข้ามามีความรักที่อ่อนโยนอ่อนหวานหนักแน่นมั่นคง ซื่อตรงกับคุณแต่เพียงผู้เดียวนะคะ หนึ่งไม้เท้า โอ้หนึ่งไม้เท้าแล้วก็หนึ่งถ้วยขึ้นมา คนคนนี้เขาจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณอย่างแน่นอนนะคะ เขาเป็นคนที่ฉลาด หัวคิดดีสติปัญญาดี เมื่อเขาได้เจอคุณแล้วนะ เห็นไหมเขาถือคุณไว้เขาไม่ปล่อย ความคิดของเขาเขาคิดว่าเขาอยากจะมีความรักที่มั่นคงกับคุณ เหมือนบ้านหลังนี้ นะคะ เจ็ดไม้เท้า โอ้ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ขยันสุดๆ บอกได้เลยนะ เห็นไหม ไม้เท้าขึ้นมาตั้งหลายใบคือคนขยัน เป็นคนที่ ทำงานเก่ง หาเงินเก่ง แล้วก็เป็นคนที่จิตใจดี ชอบทำบุญ ชอบสร้างบุญ สร้างบารมี นะคะ เป็นคนที่สู้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องไหนก็ตามที่เข้ามาในชีวิตของเขานะ อุปสรรคและปัญหาต่างๆ เขาสู้จนตัวเองได้รับชัยชนะ มีชีวิตที่มีความสุขสบาย ชีวิตของเขาเป็นเดอะซันนะคะ เขาไม่ยอมแพ้ นะคะ เมื่อเขาได้รักคุณก็เช่นกัน เขาจะไม่ยอมแพ้ ถึงแม้ว่าความรักจะมีอุปสรรคและปัญหาอะไรก็ตาม เขาจะสู้ สู้ยิบตา สู้จน ทำให้เขาได้รับชัยชนะในเรื่องของความรัก เขาจะเข้ามาครอบครองคุณทั้งตัวและหัวใจให้ได้คนคนนี้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบแพ้ไม่เป็นคนคนนี้นะ คะ ราชินีถือเหรียญ โอ้ เห็นไหมนะคะหนึ่งเหรียญราชินีถือเหรียญเข้ามา ปิดท้ายกัน บางคนคนคนนี้ของคุณอาจจะมีพลังงานของความเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ เห็นไหมชีวิตล้อมรอบข้างกายเขา เขามีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์เขามีพร้อมเพรียงทุกสิ่งทุกอย่าง มีเงินใช้จ่ายแบบไม่ขาดมือไม่ขาดสายคนคนนี้นะ เขาจะเข้ามาทุ่มเทมาเปย์มาดูแลคุณมา support คุณ เขาก็เหมือนเจ้ากระต่ายตัวนี้เห็นไหม เมื่อเขาเข้ามาในชีวิตของคุณนะ เขาจะเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณอย่างดีนะคะ ราชาถือดาบ โอ้ บางคนคนคนนี้ของคุณน่ะจะเป็นคนที่ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง อาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีความเข้มแข็งแข็งแกร่งอยู่ในตัวของเขานะคะ เป็นคนที่แบบว่าดูดีน่าเกรงขาม ดูข้างนอกของเขาเข้มแข็งแข็งแกร่งน่าเกรงขาม แต่ภายในใจของเขาเป็นคนที่ใจดีนะ ชอบสร้างบุญสร้างบารมีนะคะ เพราะว่าในตัวของเขาเขามีพร้อมเพรียงหมดเลยนะ เขามีความอ่อนโยนอ่อนหวาน ความหนักแน่นมั่นคง ความเข้มแข็งแข็งแกร่งอยู่ในตัวของเขาหมดเลยคนคนนี้นะคะ เขาเคยผ่านในเรื่องของความรักมาแล้วนะคะ เมื่อเขาเข้ามาในชีวิตของคุณนะ เขาจะไม่ใช้อีโก้กับคุณนะคะ โอ้ เห็นไหม เขาจะมีความรักที่เป็นกัลยาณมิตรกับคุณ ความรักที่ มีแต่ความสบายใจอ่อนโยนอ่อนหวานให้กับคุณเท่านั้น เขาจะเข้ามาพูดมาคุยกับคุณด้วยภาษาดอกไม้ เขาจะไม่ให้ความรุนแรงกับคุณอย่างเด็ดขาดคนคนนี้ นะคะ เขาจะมีความรักที่ดีให้กับคุณนะคะ โอ้ เด็กถือถ้วยแล้วอัศวินถือถ้วย คนคนนี้เขารักคุณมากนะคะ เขาพร้อมที่จะเข้ามาปกป้องคุณเห็นไหมเขามีโล่ด้วยนะคะ พร้อมที่จะเข้ามาปกป้องคุณมาดูแลคุณมาเอาใจใส่คุณ มามอบความรักที่เป็นกัลยาณมิตรกับคุณนะคะ เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณนะพลังงานความรักของคุณกับเขาอ่ะ จะมีการพัฒนาก้าวหน้าไปทีละ step นะคะ จากเด็กถือถ้วยเป็นอัศวินถือถ้วย จะมีการพัฒนาก้าวหน้าไปทีละ step นะคะ9เหรียญโอ้ เห็นไหมเงินล้อมรอบอยู่ตัวของคุณ คนคนนี้เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ เขาจะเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณให้เงินคุณใช้เห็นไหม นะคะ มาเปย์คุณคุณอยากจะได้อะไร เขาจะซื้อให้คุณทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ เพราะคนคนนี้เขามองคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นคู่พรหมลิขิตของเขา ที่คุณกับเขาได้พบได้เจอกันเนี้ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เป็นเพราะว่าโชคชะตานำพาให้คุณกับเขาได้มาพบมาเจอกันแล้วก็ได้มารักกัน เป็นคู่พรหมลิขิตของกันและกัน เขาจึงรักคุณมาก และพร้อมที่จะเข้ามาดูแลมาเปย์มา support คุณเข้ามาทำให้คุณสุขสบาย ราชินีถือถ้วย โอ้ เห็นไหม ความรักของคุณจะพัฒนาก้าวหน้าไปทีละ step ถึงขั้นเป็นราชินีถือถ้วย ทีนี้ความรักสุกงอมนะคะ พอความรักของคุณกับเขาสุกงอมแล้ว คนคนนี้จะมาขอคุณแต่งงาน กับคุณเป็นครอบครัวอย่างมีความมั่นคงสี่ไม้เท้าขึ้นมานะคะ คุณจะได้พบได้เจอเขาคนนี้ นะคะ เขาจะเข้ามารักคุณ โอ้ The Hermit เขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง เป็นคนที่มีความสงบนิ่งนะคะ เห็นไหมราชาถือดาบแล้วก็ The Hermit เข้ามาขยายกันนะ จากความที่เขาเป็นคนที่มีอีโก้ กลับกลายเป็นคนที่ใจดี ใจบุญ มีความสงบนิ่ง เหมือนเป็นคนตื่นรู้คนคนนี้นะ เขาจะเข้ามารักคุณด้วยพลังงานของความรักที่ดีๆ ให้กับคุณเท่านั้นนะคะ เขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะ คะ คนคนนี้เขาเป็นคนฉลาด สติปัญญาดี แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่งขยัน เก็บเงินเก่ง ความขยันของเขา ความเก็บเงินเก่งของเขาทำให้เขา มีเงินทำให้เขาเป็นคนรวยเห็นไหม ราชินีถือเหรียญ9เหรียญ1เหรียญนี่ The Sun นี่เขาเป็นคนรวยมีมรดกทรัพย์สินเงินทอง เขาจะเข้ามาเปย์คุณ ทำให้คุณสุขสบายอย่างแน่นอนนะคะเข้ามาให้ค่าให้เกียรติคุณแล้วก็มาหึงมาหวงคุณสุดๆนะคะ The Moon อู้เห็นไหม เมื่อคุณกับเขาได้พบได้เจอได้พูดได้คุยกันแล้วคุณกับเขาจะเอากันออกจากหัวไม่ได้เห็นไหม กลางคืนมานอนไม่หลับ อยากจะพูดอยากจะคุยกันอยู่ตลอดเวลา คิดถึงคะนึงหากันแบบ เอากันออกจากหัวไม่ได้นะคะ คิดวกไปเวียนมาซ้ำไปซ้ำมาคิดถึงกันแบบนอนไม่หลับ พองีบหลับไปก็ฝันถึงแต่กันและกัน ฝันว่าได้อยู่ใกล้ชิดกัน ได้จุ๊บกัน ได้หอมแก้มกัน ได้ มีโมเมนต์ดีๆด้วยกัน นะคะ ราชาถือถ้วย อู้ เห็นไหม นะคะ ราชินีถือถ้วย ราชาถือถ้วย เห็นไหม คุณกับเขาเป็นคู่กัน คู่พรหมลิขิต คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นี่คือดวงของคุณ ดวงชะตาฟ้าเปิดให้คุณได้พบเจอรักแท้ คู่แท้ คู่พรหมลิขิตแบบกระทันหันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวอย่างแน่นอนนะคะ คุณกับเขาเป็นคู่ที่มีจิตใจแนวคิดไปในทิศทางเดียวกัน คู่ที่ใจดีมีเมตตากรุณา คู่ที่รักครอบครัวดูแลครอบครัวอย่างดี คู่ที่ชอบทำกับข้าว เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือน เป็นพ่อบ้านพ่อศรีเรือนเหมือนกันเลยนะคะ คู่ที่เหมาะสมกันดังกิ่งทองใบหยก ในอนาคตถ้าคุณกับเขาได้แต่งงานกัน คุณกับเขาจะดูแลครอบครัวอย่างดี มีความรักรักเดียวใจเดียวให้แก่กันและกัน คู่ที่เหมาะสมกันดังกิ่งทองใบหยกเห็นไหม สวยหล่อ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็สวย ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็หล่อ ดูดีโดดเด่นนะคะ ในอนาคตวันข้างหน้าถ้าคุณกับเขาได้แต่งงานกัน ชีวิตครอบครัวของคุณกับเขาอ่ะจะเป็นเดอะซัน จะเป็นชีวิตครอบครัวที่มีหน้ามีตาทางสังคม อาจจะเป็นคนของสังคมก็ได้นะ อาจจะเป็นระดับหัวหน้าหมู่บ้านหรือคนของสังคม มีคนนับหน้าถือตา มีคนให้เกียรติให้ค่าคุณกับเขานะคะ มีเกียรติยศชื่อเสียง มีชีวิตที่ดี มีความสุขความอุดมสมบูรณ์ มีเงินมีทองใช้จ่ายแบบไม่ขาดมือไม่ขาดสายนะคะ คุณกับเขาจะพากันรวยนะคะ โอ้ คนกับเขาจะเข้ามารักกันนะคะ คนคนนี้เขาจะเข้ามารักคุณเห็นไหม เมื่อเขาเข้ามาแล้วนะ เขาจะเข้ามากอดคุณไว้ จะไม่ปล่อยคุณไปไหนเด็ดขาด กับคุณจนถึงแก่ถึงเฒ่า จะมีความรักที่โรแมนติกให้กับคุณแต่เพียงผู้เดียวนะคะ Justice โอ้ คนคนนี้ก็อาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับข้าราชการรัฐวิสาหกิจก็ได้นะ บางคนคนคนนี้ของคุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับความยุติธรรมทุกชนิดนะคะ อาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับเป็นทหารตำรวจ เป็นทนายความอัยการหรือผู้พิพากษาก็ได้นะ ทำงานเกี่ยวข้องกับความยุติธรรมทุกชนิดนะคะ คนคนนี้เขาจะเข้ามาให้ความยุติธรรมกับคุณ ให้ความรักที่มีความซื่อตรงมั่นคงกับคุณแต่เพียงผู้เดียว ในอนาคตคนคนนี้ก็อาจจะมาขอคุณแต่งงาน ถึงขั้นจดทะเบียนสมรสกับคุณอย่างถูกต้องตามกฎหมายก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าเขารักคุณ เมื่อเขาเห็นคุณแล้วนะเขารักคุณมาก จิตวิญญาณของเขาบอกเขาเสมอว่าคุณนี่แหละคือคู่ของเขา คุณนี่แหละคือความรักแท้ของเขา คู่พรหมลิขิต ที่จะมาอยู่เคียงข้างเขาอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตก็คือคุณ เขาจะเข้ามารักมาหลงคุณหัวปักหัวปั๊ม มาคลั่งไคล้หลงใหลเสน่หาราคะต่อคุณสุดๆ จะมีความรักที่หนักแน่นมั่นคงซื่อตรงให้กับคุณแต่เพียงผู้เดียวนะคะ นี่คือดวงของคุณ ดวงเปิดฟ้าเปิดให้คุณพบเจอรักแท้ คู่พรหมลิขิตนะคะ ขอให้เพื่อนๆพบเจอความรักที่ดี พบเจอรักแท้คู่แท้เหมือนไพ่ขึ้นมา ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ สวัสดีค่ะ